สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับน้องบอมนะคะ วันนี้จะพามาชมคลองถมอำเภองาวนะคะคลองถมที่ทุกแรงทุกแรงวันอังคารจะมีก็เขาเรียกว่าเราจะมาเที่ยวทุกวันนะคะ ไม่มีเงินก็มา มีเงินก็มายืมเพื่อนก็มาค่ะนะคะใครมาไม่ถูกมาตรงนี้นะคะ ให้ดูป้ายตรงนี้นะคะ กาดหลวงใต้เมืองงาวเงิน อยู่ตรงข้ามเอ่อถนนพหลโยธินสองไม่รู้นะคะอะไรพหลโยธิน แล้วก็จะเห็น
ฝ่าย
ตรงนี้นะคะ ป้ายกาดหลวงใต้นะคะ เชิญชวนค่ะหลานพ่อหลวงค่ะ
วันนี้ค่ะ
คนไม่ค่อยเยอะนะคะ วันนี้ฝนตก
ฝนตก
มีน้ำด้วยค่ะ น้ำค่ะ ลึกมากนะคะ กูระวังจมด้วยนะคะ <laughs> ร้องเพลงนะคะคาราโอเกะหนึ่งค่ะ <laughs>
วันนี้นะคะ เรารอเพื่อนๆซื้อนี่นะคะ
นะคะ ซื้ออะไรบ้างคะวันนี้นี่นะคะจริง
ซื้อ เขาสวัสดีค่ะ ก็เลยต้องซื้อ
นี่ค่ะตอนนี้
อร่อยมากค่ะ
นะคะ อร่อยมาก มีฝักบุฟ นะคะเพื่อน
จิ้มไม่ได้ค่ะ
ล้ำก็เจ้าเออ
อูมามิ ปังมาก
ห่อนห่อนมือกูอะห่อน
นี่ค่ะ
ห่อน
ล้ำมากนะคะ
อืมมันคือมือ
นี่นะคะ นี่เพื่อนกันสองคนก็อร่อยมากเหมือนกัน ไม่แพ้หนอนเลยนะคะ นี่นะคะ ตรงไปก็จะอีกยาวแล้วก็อ้อมไปอีกนะคะ ไม่ได้กว้างแต่ก็ไม่ได้
ทางทางของกิน
เฮ้ยต้องไปใส่เซ็นเซอร์กับตัวไอ้ตูดอีตูด
ใกล้นะ
อันนี้สั่งน้ำอะไรคะ พี่บอมสั่งน้ำอะไรคะ
สตรอเบอรี่ค่ะ มีหลายรสนะคะกีวีแตงโม
กินอันนี้
บลูเบอร์รี่ ชาเขียว ชาเย็นมะพร้าวค่ะได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวชิมเลย
เพื่อนก็จะแยกต่อ
อืม กูดนะคะ
เจม
ก็สั่งกีวีไปแล้วได้แล้วค่ะ
กีวีแบบปังๆค่ะ
ไม่จริงนะคะ มันมีอีกยาวเลยนะคะ เดี๋ยวจะตัดไปตอนที่ไปถึงร้านที่อยากไปแล้วค่ะ
ฝากช่องเลยค่ะ สวัสดีบันไดนะคะ ไปค่ะที่ร้านเค้กนะคะ อ่าเค้กค่ะ มีร้านรองเท้า มองมึงกับตัวกูมา
ใช่กูเลย เดี๋ยวเราจะไปร้านที่ทุกอย่างแบบถูกมากนะคะสำหรับเหมาะสำหรับคนที่งบน้อยแล้วก็ไม่มีเงินเหมือนดิฉันนะคะตามมาเลยสวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่อันนี้นะคะ ร้านที่ที่พูดเมื่อกี้นะคะ ตอนนี้มาดูเลยค่ะ มีของมากมายราคาไม่เกินห้าสิบบาทค่ะ ของราคาถูกมากแมวอุดัง
เออเร็วแล้วมึงไปแสดงมึงไปอู้อยู่แหละมึงกับพี่เสียขี้มันนี่เหียนะมึง
มีทุกอย่างค่ะยางมัดผมกระจกของเล่นของเด็กเล่นนะคะ ที่คาดผมหลายหลายอย่างตะกร้าที่ใส่ของนะคะ มีหมดทุกอย่างที่ขีดแห้งนะคะ เพื่อนๆไม่มีใช้ค่ะวันนี้เลยซื้อให้เพื่อนๆเลยหนึ่งอันรวยมากค่ะอันละสิบบาทนะคะ ที่คลองถมบ้านเรานะคะ มีหลายโปรโมชั่นนะคะ ทั้งสามตัวร้อยสองตัวร้อยได้
ได้ไหน
บางทีตัวละยี่สิบห้าสองตัวก็ยังเจ็ดสิบเลยนะคะ ทุกคนมาได้ค่ะมาหาโปรโมชั่นที่นี่ได้ ต่อไปนะคะ จะเป็นร้านที่ทุกคนต้องแวะนะคะ ทั้งเด็กน้อยเด็กใหญ่มามาซื้อกันหมดเลยนะคะ นี่นะคะ อยากให้เพื่อนๆแวะนะคะเพื่อนๆเลี้ยวซ้ายค่ะ เข้าเลยค่ะ ร้านนี้เป็นร้านที่ดีนะคะ มีขายทุกอย่างนะคะ
เตี้ยม่วงเตียวม่วงเขียดม่วงยังมันผมม่วง
มีค่ะ แฟชั่นใหม่นะคะ ม่วงทั้งตัวค่ะ นะคะ ตาม่วงด้วยนะคะ
พอกินพอจิ้มแมงจิ้มดู
<laughs> ฮอทดอกของผมครับ
เผ็ด
อะไรทำ
เผ็ดแก
ร้องไห้เลยนะคะ อะไรเอ่ยเนี่ย
ซ้ายขอจิ้มแมงจิ้ม
นี่อร่อยจะร้องไห้ค่ะ ไม่ได้เผ็ดนะคะ ร้องไห้
ลำก็ ไม่ได้อร่อยนะคะมันเผ็ดค่ะ
<laughs> เผ็ดค่ะ ไม่ได้อร่อยเหรอ
อร่อยว่าเล่นค่ะ อร่อยมาก
เออ <laughs> ถูกไหมคะพี่สาววันนี้
ไม่ได้ทุบค่ะ เพราะว่าไม่โดนใจ
<laughs> นี่นะคะ ใครอยากเจออะไรที่แบบผสมผสานนะคะ ฟิวชั่น ระหว่างสลากกระพัดกับคลองถมนะคะ นี่นะคะ ดูนะคะ นี่มาเที่ยวเลยอะไรนะคะเนี่ย มาผับหรือไงนะคะ โอ้โห อยากมันด้วย อยากซื้อของด้วย อยากเสียตังค์ด้วยมาที่นี่นะคะคลองถมงาวค่ะ นี่นะคะ อะไรเอ่ย เสียเงินไม่พอนะคะเต้นด้วย
ทำทำเป็นพวงมาลัยพวงมาลัย น่ารักกันดัง
นะคะ เนี่ย เมาหรือไงคะ นี่พวกเราไม่เดินรอบเดียวนะคะ เดินสองรอบค่ะ ไม่เคยเดินรอบเดียวค่ะ
อันนี้โดนมารถ
เอากล้องไลค์กดแชร์กด
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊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 ง
subscribe และกดกระดิ่ง ด้วยนะคะ